ช่วง iTeen มีสไตล์ by 7-Eleven
สวัสดีครับพบกับอาร์เช่นเคยนะครับ วัยรุ่นอย่างพวกเรากิจกรรมก็ต้องเยอะเป็นธรรมดานะครับก็จะมีปัญหาในเรื่องของในตู้เย็นที่ทานไม่หมดสักทีตรงกับเพื่อนๆชาวiTeenทางบ้านถามมาว่าการถนอมอาหารง่ายๆนั้นทำอย่างไรถามมาแบบนี้อาร์ตจัดให้ครับ วันนี้ขอเลือกวิธีการทำไข่เค็มแบบง่ายๆแล้วกันนะครับแน่นอนหลักสิ่งที่เพื่อนๆก็ต้องมีก็คือไข่เป็ดเกลือดินสอพองน้ำสะอาดแล้วก็ภาชนะที่ปิดได้สนิทครับจากนั้นล้างไข่เป็ดให้สะอาดแล้วก็นำมาต้มกับน้ำเกลือนะฮะพอกด้วยดินสอพองแล้วก็เก็บไว้ในภาชนะ7วันเพื่อนๆก็จะได้ไข่เค็มแสนอร่อยแล้วครับ อธิบายไปตั้งเยอะแล้วตอนนี้ผมก็รู้สึกหิวไม่ไหวแล้วละครับงั้นจัดเมนูใหม่เลยดีกว่าบิ๊กเปาพะแนงไก่ไข่เค็มเลยแล้วกัน แป้งนุ่มๆกลิ่นหอมๆของพะแนงก็ต้องขอบคุณ 7-Eleven เพื่อนที่รู้ใจของอาร์ตด้วยแล้วกันนะครับและก็อย่าลืมนะฮะถ้าใครมีอะไรสงสัยถามอาร์ตมาได้เลยเดี๋ยวอาร์ตจัดให้ครับ
วันนี้ขอไปกินก่อน
ช่วง iTeen มีสไตล์ by 7-Eleven